ครับจากกรณีที่มีคำถามถามเข้ามาว่าคันสตาร์ทกระตุกทำงานเองตามรอบเครื่องยนต์นะครับ มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรที่มี FC ถามเข้ามาซึ่งคลิปที่เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นคลิปที่เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อนานมาแล้ว จากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้เห็นนะครับ มันเป็น คอมเมนต์จากFC ที่ติดตามเรามา 5 ปี 10 ปีที่แล้วนะ เพื่อนๆเขาจำได้ว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอาการคันสตาร์ทกระตุกลงไปนะซึ่งเป็นประเด็นที่เกิดข้อมูลเกิดปัญหาดราม่าขึ้นมาว่าเอ๊ะ ไปทำคลัตช์มา ไปทำคลัตช์ไปแปลงคลัตช์มือมา แล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคันสตาร์ททำให้คันสตาร์ทมัน กระตุกหรือว่ามันทำงานเองตามรอบเครื่องนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ FC จำได้ FC ก็เลยทักมาถามว่าเอ๊ะลูกพี่ผมจำได้ว่าพี่เคยทำคลิปนี้ลงไป ผมเจอปัญหานี้อยู่มันแก้ปัญหาที่ตรงไหนมันจบที่ตรงไหน ผมจำไม่ได้แล้วคลิปนั้นนะครับ ก็ ทักถามเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะเอา ข้อมูลนะครับ เอาปัญหาที่ได้เจอมาให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันเป็นแนวทางกันก่อนนะครับ ในคลิปนี้ นี่ก็คือภาพจริงภาพที่ไม่ได้ทำการตัดต่อแต่อย่างใดในสมัยนั้น สมัยที่เวฟ110i กำลังฮิตนะกำลังฮิตกำลังพากันแปลงคลัตช์มือเลยนะโดยที่ทำการแปลงโดยการเชื่อมเวทนะหรือว่าเชื่อมคลัตช์ก้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะมีร่องรอยของการเชื่อมอย่างที่ทุกท่าน ได้เห็นนะ เมื่อทำการเชื่อมปั๊บแล้วมันมีผลต่อคันสตาร์ทนะครับนี่ทำให้คันสตาร์ทกระตุกตามรอบเครื่องอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะมันกระตุกแบบนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะบอกมาว่าเอ๊ะมันไปเกี่ยวกันตรงไหนกับคันสตาร์ทโดยที่เราเพียงแค่ทำการเชื่อมคลัตช์ก้อนนะอันนี้หลายๆคนยังไม่เจอหลายๆคนยังไม่รู้ก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันย่อมต้องมีคำตอบให้กับเพื่อนๆเสมอนะครับคำตอบมันอยู่ตรงที่การวางสายเชื่อมนะการวางตำแหน่งสายเชื่อมนะครับ โดยเฉพาะขั้วลบของสายเชื่อม ถ้าหากว่าเราวางผิดตำแหน่ง เราวางผิดตำแหน่งนะ ทีนี้การที่วางสายเชื่อมสายกาวหรือว่าสายขั้วลบผิดตำแหน่ง เราวางอีกตำแหน่งหนึ่งเราไปเชื่อมอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ มันทำให้ไฟมันวิ่งผ่านเฟืองเกียร์ราวเกียร์ต่างๆ แล้ว เฟืองเกียร์กับราวเกียร์หรือว่าแกนราวสตาร์ทมันแค่สวมกันอยู่มันหลวมๆใช่ไหม พอไฟมันวิ่งผ่านปั๊บมันเกิดการอาร์คระหว่างแกนกับเฟืองนะครับทำให้มันไม่ราบเรียบหมุนไม่รื่นมันจึงกระตุกตามรอบเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยว EP หน้าตอนต่อไปจะมาสรุปให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่าเราต้องทำการแก้ไขอย่างไรแต่ในคลิปนี้บอกไว้ก่อนว่าการวางตำแหน่งสายกาวผิดก็พังได้เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับ